ในช่วงเช้าที่อากาศอบอ้าวของวัน ผมอยู่ห่างจากบ้านมาไกลพอตัว การเดินทางในครั้งนี้ก็ดูจะไกลกว่าที่เคยเป็น และเมื่อผมเดินทางมาถึงยังเมืองที่ดูจะเงียบสงบ และเป็นกันเองของผู้คนที่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ ที่ดูจะคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี ราวกับว่าเราเป็นคนในพื้นที่ ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมคิดว่านี่ก็คงจะเป็นเสน่ห์ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบผม ซึ่งนี่แค่เริ่มต้นมันก็ทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากแล้ว และเมื่อมาถึงการได้เข้าไปสักการะขอพรวัดประจำถิ่น มันก็ดูจะเป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆ วัดภูเก็ต อำเภอปัว เมื่อผมได้อ่านชื่อ ก็เกิดความรู้สึกงุนงง สงสัยเล็กน้อย จนทำให้ผมอดใจไม่ได้ที่จะเข้าไปถามกับคุณลุงคุณป้าที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ และผมก็ได้ทราบว่าความจริงแล้วมันมีหมู่บ้านที่อยู่ในละแวกที่ชื่อหมู่บ้านเกร็ด แล้ววัดก็ตั้งอยู่ในตัวหมู่บ้าน ซึ่งก็ทำให้ผมได้ข้อสรุปว่า ชื่อของวัดแห่งนี้มาจากการตั้งชื่อตามหมู่บ้านนั่นเอง และด้วยความที่ตัววัดตั้งอยู่บนเนินเขานั้น คนในที่นี้หรือคนทางเหนือเขาก็จะมักเรียกสถานที่ว่าภูหรือดอย ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อวัดอีกนั่นเอง และนอกจากประติมากรรมที่ดูจะสวยงาม และมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ก็ยังมีวิวทิวทัศน์ที่ผมได้เห็นอยู่ตรงหน้า มันเลยทำให้ผมเพลิดเพลินไปกับมัน จนหลงลืมเวลาว่าเรายังต้องมีอีกหลายสถานที่ที่ต้องไป และเมื่อผมดึงสติของตัวเองกลับมาได้ มันก็ทำให้ผมไม่รอช้าที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานที่ต่อไป และเมื่อผมได้ขับรถออกมาจากวัดได้ไม่นาน ท้องของผมก็เริ่มจะออกอาการเปล่งเสียงอย่างเช่นทุกๆวันอีกครั้ง และด้วยความที่ผมเองเป็นคนที่กินอะไรง่ายๆอยู่แล้ว การที่จะมองหาก๋วยเตี๋ยวกินสักชาม มันคงจะเป็นสิ่งที่ผมจะทำเป็นอันดับแรกๆ ผมจึงไม่รอช้าที่จะเสิร์ชดูว่าแถวละแวกนี้ มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไหนบ้าง ที่พอจะให้ผมฝากท้องไว้สำหรับมื้อแรกของวัน และผมก็ได้เจอกับชื่อของร้านก๋วยเตี๋ยวคุณหลิง แต่ที่สะดุดตามันก็คงจะเป็นวิวทิวทัศน์ ซึ่งก็ทำให้ผมไม่รีรอมุ่งตรงไปยังสถานที่แห่งนี้ และเมื่อผมเดินเข้ามามันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าทำไมคนถึงหลั่งกันเข้ามายังสถานที่แห่งนี้กันนะ อาจจะด้วยรสชาตินั่นก็คงจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นมันคงจะเป็นวิวที่ผมได้เห็นอยู่ตรงหน้า การที่คนเราเสียเงิน สามสิบบาท แลกกับวิวแบบนี้ แล้วเป็นใครเขาจะไม่ยอมจอดรถกันล่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณหลิงตั้งอยู่ที่ตำบลดอยสะกาด อำเภอปัว จังหวัดน่าน ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณหลิงอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองน่านประมาณ แปดสิบ โล ขับรถใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่หากใครที่ไม่ได้ผ่านเส้นทางนี้ ความจริงในตัวเมืองน่านเองมันก็ยังมีร้านเด็ดอยู่หลายร้าน แต่สำหรับผม ผมใช้เส้นทางนี้พอดี เราก็เลยเลือกที่จะแวะที่นี่พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ไปในตัวด้วย และเมื่อท้องของผมเริ่มกลับมาฟูอีกครั้ง มันก็ทำให้ผมมีแรงที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานที่ต่อไป และเมื่อผมได้ขับรถออกมาได้ไม่ไกลจากร้านก๋วยเตี๋ยวคุณหลิง ก็พบกับป้ายบ้านจักรพรรดิ ซึ่งก็ดูจะเป็นเหมือนร้านกาแฟเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาดอยสะกาด ซึ่งก็ทำให้ผมไม่ลังเลที่จะจอดรถอีกครั้ง และในช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้ การได้หาอะไรเย็นๆ ดื่มให้มันชุ่มคอนั้น มันก็คงจะเป็น the best สำหรับผมในวันนี้เลยทีเดียว และเมื่อผมได้สั่งเครื่องดื่มเรียบร้อย ทุกอย่างในหัวมันก็ดูจะนิ่งไปซะหมดกับวิวที่ผมได้เห็นอีกครั้ง มันเลยทำให้ผมเกิดความคิดในใจว่า นี่ที่นี่มันจะสวยไปซะทุกที่จริงๆหรอ ร้านกาแฟจักรพรรดิเกิดขึ้นจากความชอบโดยส่วนตัวของพี่น้องฝาแฝด คุณจักรและคุณพัฒน์ที่ริเริ่มปลูกกาแฟบนดอยสะกาด และความที่อยากจะกลับบ้านมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด จึงได้ลงมือปลูกกาแฟและสร้างร้านแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อให้เป็นสถานที่ของคนที่รักกาแฟได้แวะเวียนมาชมและชิมกัน และเมื่อน้ำในแก้วของผมได้หมด มันก็ทำให้ผมต้องบอกลาสถานที่แห่งนี้ เพื่อไปยังสถานที่ต่อไป และนั่นก็คงจะเป็นจุดหมายสุดท้ายของผมในวันนี้ และในที่สุดผมก็มาถึงยังปลายทางของผมในวันนี้ บ้านสวนหินหิน ที่พักสไตล์บ้านสวนรีโนเวทมาจากเกษตรกรรม การผสมผสานกลายเป็นที่พักสไตล์แคมปิ้ง ไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์เลยของที่นี่ สะพานไม้ไผ่กลางทุ่งนา ที่ดูจะเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือ การได้มานั่งรับลมเย็นๆ ปล่อยหัวให้มันโล่งไปกับบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้า มันก็ดูจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เงินตราดูจะไม่จำเป็น เมื่อผมได้มาอยู่ที่นี่ สถานที่ชุมชนแห่งนี้การใช้ชีวิตตามแบบชาวบ้านในพื้นที่ มันก็ดูจะเป็นเสน่ห์ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว การที่ผู้คนต่างถิ่นย่างกายเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ ชาวบ้านหรือคนในพื้นถิ่นนั้น เขากลับไม่รู้สึกที่จะเคอะเขินที่จะทักทาย ชวนเราคุย หรือจนกระทั่งชวนเราเข้าไปกินข้าวที่บ้าน มันยิ่งทำให้ผมตกหลุมรักคนที่นี่มากเข้าไปใหญ่ จนบางทีเราเองแทบไม่อยากจากที่นี่ไปเลย แต่เมื่อภาระหน้าที่ของแต่ละคนจะให้มาอยู่ที่นี่เลย มันคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่การได้พาตัวเองออกมาหาพลังบวกดีๆบ้าง ชาร์จแบตให้ตัวคุณเองบ้าง นั่นก็ดูจะเป็นสิ่งที่ไม่เลวซะเลย กับสถานที่ที่ผมอยู่ในตอนนี้ และเมื่อพระอาทิตย์เริ่มจะบอกลาขอบฟ้า ผมเองก็ต้องขอตัวกลับเข้าไปยังห้องพักเพื่อพักผ่อน และถ้าโชคดี นาฬิกาปลุกสามารถปลุกผมให้ตื่นขึ้นได้ พรุ่งนี้เราก็จะตื่นมาเห็นกับแสงวันใหม่ของพระอาทิตย์ยามเช้า และเมื่อแสงพระอาทิตย์ได้เริ่มต้นขึ้น ก็เหมือนกำลังจะบอกผมว่าผมคงต้องบอกลาอำเภอที่น่ารักแห่งนี้กันซะแล้ว ทั้งที่ผู้คนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ อาหารการกินของที่นี่ พี่เจ้าของรีสอร์ทผู้น่ารัก ซึ่งก็ทำให้ผมได้แต่คิดในใจว่า ถ้าเรามีโอกาสเราคงจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งเป็นแน่ เรื่องเล่าในอำเภอปัวของผมคงจะมีไม่มากเท่าไหร่ แต่ทริปนี้ของเรามันยังไม่จบเพียงเท่านี้ วันนี้เรามีแผนที่จะเข้าไปในอำเภอบ่อเกลือ อำเภอเล็กๆ ที่เขาว่ากันว่า ได้มาน่านแล้วเราคงต้องแวะเข้าไปสักครั้ง ซึ่งผมเองก็ไม่รอช้าที่จะมุ่งหน้าเข้าไปพิสูจน์ว่ามันดีอย่างที่เขาว่าจริงไหม และเมื่อขับรถออกมาจากอำเภอปัวได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็ได้เหลือบไปเห็นกับป้ายข้างทาง เขียนว่าอุทยานแห่งชาติดอยภูคา และเมื่อดูจากเวลาที่พอมีเหลือสำหรับวันนี้ มันก็ทำให้ผมคิดว่าไหนๆเราก็ผ่านมาแล้ว ลองแวะเข้าไปดูสักหน่อยก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร และเมื่อผมผ่านประตูอุทยานเข้ามา ผมเริ่มรู้สึกว่าฟ้าฝนดูท่าไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่สำหรับวันนี้ และเมื่อผมคิดว่าไหนๆเราก็เข้ามาที่นี่แล้ว จะให้เราผ่านไปเฉยๆ ผ่านไปแบบไม่ได้บันทึกอะไรเลย มันคงจะน่าเสียดายไม่น้อย มันเลยทำให้ผมไม่รีรอที่จะลงจากรถ หาอะไรกินสักนิดเพื่อให้ท้องอิ่มสักหน่อย เพื่อที่จะได้มีแรงสำหรับการเข้าไป trekking ในอุทยานแห่งนี้ ผมเลยไม่พลาดโอกาสที่จะอุดหนุนคุณป้าแม่ครัวของทางอุทยาน และเมื่อท้องของผมได้เริ่มอิ่มลง ตัวผมเองก็ต้องรีบไปเปลี่ยนรองเท้าสำหรับการแวะ trekking สั้นๆในระหว่างทางในวันนี้ กับการไม่ได้เตรียมตัวมามากเท่าไหร่ การหาผ้าใบใส่สักครู่ นั่นก็คงจะเป็นสิ่งที่ผมพอจะทำได้ในขณะนี้ เมื่อมองท้องฟ้าที่เริ่มจะครึ้มมา ก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเองออกมาทัน ก่อนที่ฝนจะตกลงมา พอดูจากทางที่ดูจะชันและลื่นอยู่แล้ว หากเกิดฝนตกลงมาอีก มันคงเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับเราแน่ๆในวันนี้ และเมื่อตัวผมเดินเข้ามาได้ประมาณ สองร้อย เมตร ก็เจอกับลำธารที่อยู่ในป่าแบบนี้ แต่มันทำให้ผมเกิดอารมณ์ที่อยากจะแบกเต็นท์มานอนตรงนี้เอาซะเลย แต่ก็คงทำได้แค่คิด และเราคงต้องเดินกันต่อ อุทยานแห่งชาติดอยภูคาได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อปี สองห้าสี่สอง มีเนื้อที่รวมๆประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ ซึ่งพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้มันก็ทำให้ผมสงสัยว่ามันครอบคลุมไปถึงที่ใดบ้าง ผมเลยไปลองเสิร์ชดู ก็พบว่าอุทยานแห่งชาติดอยภูคานั้น ครอบคลุมไปทั้งหมด แปด อำเภอ ตั้งแต่อำเภอปัว อำเภอท่าวังผา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอทุ่งช้าง อำเภอเชียงกลาง อำเภอสันติสุข อำเภอแม่จริม และอำเภอบ่อเกลือ และจุดสูงสุดของที่นี่อยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล ซึ่งผมว่าภูเขาแห่งนี้มันก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกัน แต่เมื่อเราเข้ามาแล้วจะให้เราถอยกลับก็คงจะไม่ได้เสียทีเดียว เราคงเลยต้องเดินทางกันต่ออย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อแข่งกับระยะเวลากับฝนฟ้าที่ดูจะครึ้มมาเรื่อยๆ และเมื่อเราเริ่มเห็นกับป้ายที่คอยบอกระยะทางกับเราอยู่ตลอด มันก็ทำให้นักท่องเที่ยวหรือนักเทรคกิ้งทั้งหลายใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง กับการที่ต้องมาฝึกความอดทนกับตัวเอง ที่ต้องเดินต่อไปให้ถึงยังปลายทางข้างหน้า โดยทางที่เราเดินมันอาจจะไม่ได้เรียบหรู หรืออาจจะเป็นทางสักเท่าไหร่ เพียงแต่เราคงจะต้องเดินต่อไปเพื่อชนะใจของตัวเราเอง ไปให้ถึงธงที่เราปักไว้ให้ได้ การเดินทางในชีวิตจริงมันก็คงไม่ต่างอะไรกันมาก เพียงแต่ในชีวิตจริงของเรานั้นมันอาจจะยากกว่าสักหน่อย เพราะทางที่เราเดินบางทีมันอาจจะขรุขระกว่าที่เราคิดไว้ บางทีมันอาจทำให้ข้อเท้าเราพลิกบ้าง มันอาจทำให้ขาเราอ่อนแรงลงบ้าง แต่เราก็สามารถที่จะนั่งลงพักสักนิด เพื่อทายาดูแลรักษาตัวเองให้หายดี แล้วก็ลุกขึ้นมาเดินต่อกับทางของแต่ละคน บางทีเราอาจไม่ต้องรีบร้อนเดินเพื่อแข่งกับใคร แต่เราอาจจะเดินของเราไปเรื่อยๆ บนทางของแต่ละคน เดินไปโดยอาจจะมีการหยุดพักเอาแรงบ้าง หาอะไรอร่อยๆกินบ้าง ให้กำลังใจกับตัวเองบ้าง แล้วเมื่อเราหายเหนื่อยแล้ว เราก็กลับขึ้นมาเดินอีกครั้งบนเส้นทางของเรา ถึงแม้เรายังไม่รู้ว่าปลายทางที่เราเดินนั้น มันจะสวยงาม สดใส หรืออาจจะไม่สวยเท่าคนอื่น แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลย เราว่าอย่างน้อยๆ คุณเองก็ได้เดินมาจนสุดทางของคุณ และไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน นั่นมันก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะภาคภูมิใจ เพราะความจริงแล้วอย่างที่ผมบอก ตัวคุณเองไม่ได้แข่งกับใคร แต่คุณแข่งกับตัวเอง และคุณก็ได้เอาชนะใจของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อผมเดินต่อมาได้ประมาณเกือบจะครึ่งทาง ส่วนตัวผมเองมีความรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้ทำไมมันถึงดีได้ขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ดูจะไม่ร้อนเอาซะเลยแม้เราจะอยู่ในป่าลึก ต้นไม้สองข้างทาง ระหว่างทางที่มันดูจะเขียวชอุ่ม ตั้งแต่ทางที่เราเดินเข้ามาจนถึงณขณะนี้ เราว่าผืนป่าแห่งนี้มันคงจะมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวของมันเองเอามากๆเลยทีเดียว และเราก็ไม่รอช้าที่จะเดินต่อ เพราะดูจากระยะทางแล้วคงอีกไม่ไกลจากปลายทางสักเท่าไหร่ และสุดท้ายเราก็เดินออกมาถึงยังปลายทางของเราจนได้โดยปลอดภัย จากท้องฟ้าที่ดูจะครึ้มๆมาในตอนแรก แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้น เหมือนกำลังจะทดสอบกำลังขาของเรา โดยไม่ให้เราได้หยุดพักกันเลย เส้นทางศึกษาธรรมชาติของที่นี่มีทั้งหมดสองเส้นทาง มีทั้งระยะทาง สี่ กิโล ระยะทาง สอง กิโล ระยะทางที่เราใช้เลือกเดินนั้น เป็นเส้นทางแรกที่นี่ มีระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร เป็นทางเดินสูงชันสลับกันไปบ้างเป็นช่วงๆ อาจจะเดินไม่ยากเท่าไหร่ แต่ด้วยความลื่นหากไม่ระวังให้ดี ก็อาจจะเกิดอาการข้อพลิกขึ้นมาได้เหมือนกัน เวลาที่เราใช้ไปประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง และเมื่อเราล้างเนื้อล้างตัวเสร็จเรียบร้อย เราก็นั่งพักให้หายเหนื่อยสักครู่ ก่อนที่เราจะต้องบอกลาสถานที่แห่งนี้ และเมื่อเราออกจากตัวอุทยานแห่งชาติดอยภูคา เราก็มุ่งหน้าเข้าไปยังอำเภอบ่อเกลือ จุดหมายของเราในวันนี้ และดูจากฟ้าที่มืดลง ทัศนวิสัยก็ยากต่อการขับขี่ ใครที่มีโอกาสผ่านมา ควรจะมาระมัดระวังเป็นพิเศษ กับทางที่ลัดเลาะไปตามสันเขาแบบนี้ การจะให้วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่มันก็อาจแลกมาด้วยความอันตรายเช่นกัน และเมื่อเราขับรถออกมาได้ประมาณ สิบ นาที เราก็จะเจอกับ viewpoint ที่ใครหลายๆคนเคยได้ผ่านมาแล้วจำเป็นต้องแวะ หรืออาจจะเป็นจุดเช็คอินของที่นี่จุดสำคัญจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้ นั่นคือจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า สถานที่สุดฮิต และเป็นจุดสูงสุดของยอดดอยภูคาแห่งนี้ ซึ่งเมื่อผมได้ผ่านมาแล้ว ผมก็ไม่รอช้าที่จะลงไปสัมผัสกับอากาศที่เย็นเยือก มันทำให้ผมอดใจไม่ได้เลย ที่จะดูว่าจุดที่ผมยืนอยู่นี้ นี่มันกี่องศากันนะ อากาศ สิบเจ็ด องศา ซึ่งแน่นอนผมคงไม่ได้สัมผัสกับอะไรแบบนี้บ่อยๆ มันทำให้ผมเลือกที่จะซึมซับกับความเย็นของที่นี่อยู่พักหนึ่ง และผมคงต้องรีบขึ้นรถ เพราะถ้าอยู่ข้างนอกนานๆ คงต้องแข็งตายเอาแน่ๆ ว่าแล้วเราก็เดินทางกันต่อเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ที่พักของเราในค่ำคืนนี้ แล้วผมคงต้องขอตัวนอนหลังจากที่ขับรถเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวัน การ trekking ระหว่างทางก็เหมือนจะออกอาการมาบ้างแล้ว อุณหภูมิ สิบห้า องศากับความเย็นเยือกถึงกระดูก ผมอยู่ในจุดที่เขาว่ากันว่าสูงที่สุดของยอดดอยภูคาอีกครั้ง กับความหนาวที่ดูจะหนาวกว่าเมื่อวานที่ผมได้ผ่านมา การได้มารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกับอาการที่สั่นไปทั้งตัวแบบนี้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คงจะเป็นเหมือนการปลุกผมให้ตื่นขึ้นมา เจอกับเช้าของวันใหม่อีกครั้ง และวันนี้ผมคงไม่มีแผนอะไรมาก นอกจากการจะแวะเข้าไปในอำเภอสปัน ไปดูว่าพอจะมีอะไรอร่อยๆให้ผมได้กินบ้างไหม และหลังจากนั้นเราก็จะบอกลาจังหวัดน่าน ที่น่ารักแห่งนี้กันแล้ว และเมื่อผมได้เข้ามายังหมู่บ้านสปัน มันก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกทึ่งเข้าไปใหญ่ และปะปนไปด้วยความรู้สึกเสียดาย ที่ตัวผมเองไม่ได้มานอนกางเต็นท์ที่นี่สักคืน หมู่บ้านอะไรทำไมมันดีได้ขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นอากาศ วิวทิวทัศน์ที่ผมได้เห็นอยู่ตรงหน้า ผู้คนนักท่องเที่ยวที่มากหน้าหลายตา ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ จังหวัดนี้มันจะสวยไปซะทุกที่แบบนี้จริงๆหรอ ก็นั่นแหละครับทุกคน เรากำลังเก็บวิวทิวทัศน์กันมาให้ทุกคนดูกันอยู่ดีๆ เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นกับผม ขณะที่ผมบินโดรน สัญญาณมันได้ขาดหายไปช่วงหนึ่ง ซึ่งน้องเองก็ได้หายเข้าไปในป่าบนดอย ที่มีความสูงประมาณ สี่ร้อย เมตรจากพื้นดิน เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเอาน้องกลับมาข้างล่างได้ไหม
นั่นแหละครับทุกคนอย่างที่พี่ๆได้เห็นกันไปนะครับ โดรนของเราตกกันนะครับพี่ๆตอนนี้ ตอนนี้ผมกำลังขึ้นไปเอาอยู่ ไม่รู้ว่าน้องมันจะเป็นยังไง พอดีตอนที่ผมบินอ่ะสัญญาณแม่งขาดหายไปทุกคน เราก็ไม่รู้ว่า น้องแม่งจะหายไปเลย แต่ผมเปิดที่ผมเปิดดูในแมปมันบอกว่าอยู่ ไม่ไกลมาก เราเลยเดินขึ้นมา ก่อนที่ผมจะขึ้นมาผมได้ติดต่อกับ ทางททท.ของ จังหวัดน่านแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับ แต่นี่ผมรอไปหนึ่งชั่วโมงเขาไม่โทรมาผมก็เลย ขึ้นมาเองเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเจอน้องไหม แต่ก็แค่ไม่อยากทิ้งน้องไว้ที่นี่ โอเคแต่ถ้าเราขึ้นไปแล้วถ้าเกิดมันไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือซะว่า <sighs> ใจจริงก็อยากเจอนะ อย่า อย่าให้มันไม่เจอเลย อย่า เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้เราเดินทางขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยสอง เมตรได้ จากข้างล่างนะทุกคน จากที่ทุกคนได้เห็นข้างล่างบนถนน จากจุดที่เราอยู่ในตอนแรก ตอนนี้ผมเห็นน้องละ ทุกคนดู ไม่รู้ว่าเห็นไหม เราเจอน้องแล้วทุกคน น้องก็พริบอยู่ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ โอ้โห น่าสงสารมาก คือตอนผมบินมาทุกคนก็บินอยู่ดีๆนั่นแหละ แต่ว่ามันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่สัญญาณมันหลุดไปอ่ะ พอหลุดไปปุ๊บ มันก็ ฟึบไปเลย เข้าป่าไปเลย ซึ่งมันก็ผมโทษตัวเองนะ มันเป็นความผิดผมเองแหละ ที่บินสับเพ่าเอง ไม่รู้ว่าน้อง จะหักไหมอ่ะ ไม่รู้เป็นไรมากไหม โห ทุกคนดูดิ น้องร้องอ่ะ ขอความช่วยเหลืออยู่ อ้อมาช่วยแล้วลูก อ้อขอโทษ ก็เป็นอันว่า ไม่มีอะไรเสียหาย แต่คิดว่า มอเตอร์ gimbal น่าจะ น่าจะเสียหายอยู่ นะแต่ตอนนี้เราจะกลับลงไปข้างล่าง มันไม่มีทางนะครับทุกคน เราต้องสุ่มเอาเท่านั้น ถ้าเกิดไม่มีเข็มทิศ วุ่นแน่ อ๋อ มากับน้ำเลยครับตอนนี้ อ่า เออ เออล้มครับทุกคน ไปต่อครับเราหยุดไม่ได้ เราต้องทำ แข่งกับเวลา ชิบ โอ้ เราลงมาถึงทางที่เราขึ้นมาแล้วครับทุกคน แต่อาจจะคนละทางนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเคถือว่าเรายังอยู่ในโซนที่โอเค โอ้ วิวครับ ยอด ขั้นสุดท้ายแล้วครับทุกคน เอาละ มีน้องหมาเห่าครับทุกคน มันเป็นบ้านเขาอะเนาะแต่เราก็ต้อง เตรียมอาวุธนิดนึง โอเค ไม่เป็นไร ลื่นลื่นลื่น โอ้โห อย่าทำตามนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ดีกว่าแต่ผมอย่างที่ผมบอกไปผมโทรไปหาเขาแล้วแต่ว่า เขาไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย ซึ่งก็ เขาก็ไม่ผิดนะ เขากำลังจะหา หรืออะไรอยู่
ก็นั่นแหละครับทุกคน โชคดีที่น้องยังมีพลังชีวิตอยู่นิดหน่อย เลยทำให้ผมได้ยินเสียง ที่ดังมาจากกลางป่า ผมเลยหาน้องจนเจอ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้ว แต่นี่มันก็คงจะเป็นบทเรียนให้ผมได้เป็นอย่างดี ว่าคราวหน้าคราวหลังคงต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ ก็อย่างที่ผมบอก ผมคงหลงลืมไปกับวิวทิวทัศน์ และการถ่ายที่เพลิดเพลินมากจนเกินไปหน่อย จนลืมมองรอบๆตัวให้ดี จนทำให้โดรนนั้นเข้าไปอยู่ในมุมอับ หรือไม่มีสัญญาณ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบนี้ แต่มันก็คงจะทำให้เรารู้จักแก้ปัญหาของตัวเอง ปัญหาที่ตัวเราเป็นคนก่อขึ้นมาเอง ไม่ว่าปัญหาที่เราแก้นั้นมันจะสำเร็จหรือล้มเหลวบ้างปะปนกันไป จนบางทีปัญหานั้นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกทุกข์หรือแย่ แต่หากเรามองไปข้างหน้า มองไปให้ไกลอีกสักหน่อย บางทีเราอาจจะเข้าใจว่าชีวิตมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตลอด มันอาจจะมีสีเทาบ้าง สีดำบ้าง ปะปนกันไป บางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางช่วงเวลาที่เราให้ความสำคัญกับความสำเร็จหรือความล้มเหลว เราก็มักจะรู้สึกแบบนั้นในช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้น แต่หากเวลาได้เริ่มทำหน้าที่ของมัน เราเริ่มใช้ชีวิตผ่านจุดนั้นไปแล้ว เมื่อเราย้อนกลับมาดู เราคงจะได้เห็นอย่างชัดเจนว่า สองสิ่งที่เราให้ความหมายที่สำคัญ จริงๆแล้วเราว่ามันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากกว่า สิ่งนั้นน่าจะเรียกว่าความพยายาม เราว่าความพยายามมันคงจะถูกขับเน้นให้เห็นเด่นชัดที่สุด ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันยากที่สุดของชีวิตเรานั่นแหละ ก็เหมือนกับเวลาที่เราเจอปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าเรา อาจจะเป็นปัญหาที่เราก่อ หรืออาจจะไม่ได้ก่อ แต่เราเป็นคนที่จะต้องแก้มัน และเมื่อเราผ่านจุดนั้นไปแล้ว สิ่งที่เราจดจำ บางทีมันอาจไม่ใช่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ สำเร็จหรือล้มเหลว แต่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น เราพยายามมากแค่ไหนกับสิ่งสิ่งนั้น หากเราพยายามน้อย เมื่อผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้ว เราหันกลับมามอง เราคงจะรู้สึกเสียดายเอาไม่น้อย แต่หากเราได้พยายามอย่างเต็มที่ ถึงแม้มันจะสำเร็จหรือล้มเหลว แต่ในความทรงจำของเราเอง ในความรู้สึกของเราเอง เราว่าบางทีมันอาจจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่มันน่าจดจำมากๆเลยก็ได้ และวันนี้เราคงต้องบอกลาสถานที่แห่งนี้กันแล้ว เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเราในวันนี้ มันคงจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเราในการใช้ชีวิตต่อไป สุดท้ายนี้เราอยากให้ทุกคน enjoy กับชีวิตของตัวเองกันในทุกๆวัน ไม่ว่าชีวิตมันจะพาเราไปยังจุดไหนก็ตาม ยังไงก็อย่าลืมหาความสุขให้มันบ้าง ชาร์จแบตให้กับตัวเองบ้าง อยู่กับปัจจุบันทำมันให้ดีที่สุด แล้วมีความสุขไปกับมัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ
ตอนนี้เวลาตีสี่สิบห้านาที เราอยู่ที่เขาวงพระจันทร์แล้วครับ